สวัสดีครับเพื่อนๆครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับผม มื้อนี้ผมกะสิพาไปอีกตลาดหนึ่งครับสิไปขายอยู่ตลาดวัดดอกไม้ครับตลาดนี้ก็อยู่พระรามสามนี่ครับ ตลาดวัดดอกไม้ครับอยู่ถนนพระรามสาม กาให้เพื่อนๆติดตามไปเบิ่งครับว่าการไปขายพวกเสื้อพวกแหวนพวกสร้อยนี่มันสิเป็นบรรยากาศแบบไหนครับ ให้เพื่อนๆตามไปเบิ่งเด้อ วันนี้สิพาไปขายอยู่ตลาดวัดดอกไม้ครับ แถวสาธุประดิษฐ์หรือว่าพระรามสามนี่แหละครับผม ไปครับไปเบิ่งน้ำกันครับผม นี่แหละครับบรรยากาศใหม่ครับตลาดวัดดอกไม้ครับใครมีโอกาสก็แวะมาเบิ่งได้ครับ มีหลากหลายสินค้าครับ มีทุกวันพุธนะครับอย่าลืมเพราะว่าผมก็มาขายเฉพาะวันพุธตลาดนัดวันพุธ มันสิเป็นโซนนะครับผมมาอยู่หม่อง ขายพวกไอ้ ของมือสองหลายครับอยู่แถวนี้มันสิเป็นด่าน อีกด้านพุ่นสิเป็นขายกับข้าวครับ ขายกับข้าวขายเสื้อผ้ากับคนละด้านเลยครับอันนี้สิเป็นโซนขายพวกของเก่า พวกเหรียญเก่าๆวัตถุมงคลมีทุกอย่างครับ
ใส่แล้วมันใหญ่
ลองได้เลยลองสวมดู
นี่ไงหนาม เล่นของอะไรเอ้ย
หลวงพ่อยัง
คืนกูด้วย เดี๋ยวคืนพรุ่งนี้อ่ะ นี่เบอร์ อ่า เบอร์สิบแปดอันนี้เบอร์สิบแปดหาได้ไหม ไม่มีหรอก
ต้องเป็นสิบเจ็ด
เอ็มเอ็มมันใส่เบอร์อะไรวะ สิบเจ็ดนิ้วมันเท่า มึงก็ซื้อดิ ซื้อแล้ว
หกสิบครับหกสิบบาท
เอามาดิ เอามาดิ ยี่จริงกูมีอยู่ห้าบาท
ขอบคุณครับ
มึงซื้อกี่วงไม่ขอกู กูขอมึงห้าบาท กูก็ต้องเหลือสิบห้าบาท มึงก็ต้องตลกดิไอ้สัสกูขอมึงห้าบาทมึงให้แบงค์ยี่สิบ เอามาเอาเงินสิบห้าบาท ห้าบาทกูก็จ่าย
ไม่ได้ใช่ไหม เอาแม่เป็นลายอื่นเลย ดูลายอื่น
ลองสวมดูได้ครับ
เบอร์สิบเจ็ดลองดูสิบหก
เอาอะไรเปลี่ยนมึงจะเปลี่ยนที่อะไรอีก กูอยากได้ที่มันโดนใจ มันมีสิบเจ็ดหลายอันมึงก็เปลี่ยนเขาว่ามึงจ่าย เอาไอ้มึงเอาสิบห้าบาทกูมา ห้าบาทสิบห้าบาท มึงมีสิบห้าบาท เอามาคืนกูก่อน กูยืมมึงห้าบาทอยู่ มึงต้องคืน มึงเออวะเนี่ยเออ
ใครยืมใครกันแน่ ชักจะชักจะ
มันยืมผมสิบห้ามันยืมผมห้าบาทใช่ไหม มันก็ต้องให้ผม
เออ
เออมาติดห้าบาทอีกเหรอ
เนี่ย
ก็สิบห้าบาทไงยืมอ่ะจ่ายเขาห้าบาท
เออเกมอ่ะเออ
ใครใครผิดใครถูก
ห้าบาท
เข้าใจเออนั่นแหละจบ
มึงยืมกูสิบห้าบาท ห้าบาท งงไงสัส
เขาจ่ายแล้วไง อ่าจ่ายแล้วนั่นน่ะหายกันแล้ว
ครับขอบคุณครับ
ฮะ
ครับผม
แบบเมื่อวาน
อันนี้ก็น่าจะเหลือง
เออก็ลองดู มันก็น่าจะเรืองเรือง เรืองแสง
ถ้าผมซื้อไปแล้วไม่เรืองผมเอามาเก็บ
ได้ได้
มีดำด้วย จะรักษาไว้ให้อย่างดี
นี่แหละครับคือบรรยากาศตลาดวัดดอกไม้ครับ ตลาดวัดดอกไม้ครับกะสิขายจังซี่แหล้วครับ อู้ร้านผมครับตั้งอยู่ เจ๊เอาอะไรเลือกเลย โอ้นั่นแหละลูกประคำเอาไปนับ ภาวนาก่อนนอน
ไหนดูนิ้วด้วยลูก
ลองสวมได้
สิบหก สิบหกสิบเจ็ด
ลองสวมดูได้
ลองดูสิบเจ็ด
เอาทองไหมเปลี่ยนจากอันเนี้ยที่ซื้อไปเนี่ย
ลองดูลองดู เป๊ะไหม
ไม่ดึงไม่ออกเลย
หลวม มันต้องเอาเบอร์สิบแปด สิบแปดมันจะหลวมจะ
พ่อเราเนี่ย จะไปซื้อสุกี้ไง
เลือกได้เลยลองใส่ได้โอ้ยอย่าดันร้านลุง ร้านลุงพัง
อะไรยี่สิบบาท
นี่แหละครับกะหลอกนิดหน่อย
ขอดูโซ่ก่อนแล้วกัน กูลองหน่อย
นั้นห้าสิบบาท
ไม่มีพอได้ ไอ้กลัวแหวนดีกว่า ที่กูไม่ซื้อดีกว่า ไม่เปลืองเงินเลยอ่ะ ไม่ซื้อเลย
นี่ครับข้างร้านเพิ่นก็ขายพวก ตลับเทปครับ นี่ครับ ตลับเทป ขายพวกของเก่า ใครมีโอกาสแวะมาพระรามสามครับก็อยู่ตลาดเอ วัดดอกไม้ครับตลาดวัดดอกไม้ครับ นี่แหละครับมาหาเบิ่งได้ของ ของเก่าของสะสมเพราะว่าจะเป็นตลับเทป นี่ครับตลับเทป ของ ห้างของเก่าของมือสอง มีทุกอย่างครับ นี่แหละครับบรรยากาศบรรยากาศตลาดวัดดอกไม้ นี่ครับบรรยากาศครับที่ทุกอย่างนะครับ ขายฮอดลม โอ้ขายทีเยอะเลย ขายทีหกร้อยเลยเหรอ
แกะให้เขาไม่มีแรงมันติดสกอตเทป
<laughs>
หนูจะแบ่งน้อง
แหมกลัวกินอีก เป็นจังไดครับ เบิ่งจบแล้วชีวิตพ่อค้ากะลำบากแหน่จักหน่อยเด้อครับผมผู้ใดสนใจสิมาถักเสือกหรือว่ามาค้ามาขายกะเบิ่งไว้ครับ เบิ่งไว้แล้วก็ มาลองเป็นอาชีพเสริมก็ได้ครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับที่แวะเข้ามาติดตามมารับชมชีวิตพ่อค้าแม่ค้าครับ ขอบคุณหลายๆครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมในเด้อครับผมที่ได้บ่พลาดคลิปต่อไปครับก็สิมีแนวนำเสนอเรื่อยๆเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับอยู่ดีมีแฮงสุขคนครับ